เรามากันเลย
ว้า
โอ้ย
ว
นี่ปันแม่ทำนี่กัน
โอ้กล่องอะไรครับ
ติดเล็กบอล
เรามาสุ่มดูกล่องเลโก้หรือเปล่า โอ้ กล่องเลโก้
นี่ดูอะไรครับ
เป็นกระเป๋า2ใบค่ะเนื้อดีนะคะ อันนี้ที่เป่าลมเป็นโกฟุตบอล แพมเพิร์สผ้าเด็กแล้วก็เสื้อชูชีพของเด็กนะคะตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากเลยเนื้อดีมาก
สวัสดีครับ
นะคะ
ผมชื่อแลบบิดครับ สวัสดีจ้า นี่ก็ศูนย์พัฒนาการเด็กจ้า ตัวห้อยฟุ้งฟิ้งเสริมพัฒนาการเด็กค่ะ จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ น่ารักไหมล่ะ
อันนี้คือของน่ารักน่ารักนะคะ มีเสียงด้วย
น่ารักมากๆเลยจ้า
พวงกุญแจค่ะ ตัวนี้โดเรมอนสามารถวิ่งได้ด้วยนะคะ อันนี้สร้อยข้อมือสร้อยคอนะคะแล้วก็เครื่องประดับสำหรับสาวๆมีแหวนด้วยนะคะ มีแหวนค่ะแวววาวมากเลยต่อไปนี่สร้อยคอค่ะ เข็มกลัดนะคะมีรูปแบบต่างๆเป็นตัวหนีบแล้วก็เข็มกลัดอันนี้ของเล่นเด็กน้อยค่ะ ชุดทำอาหารแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอก ของเล่นเป็นรถต่างๆค่ะมีเบ็ดตกปลาด้วยอันนี้เป็นของเล่นอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้นะคะ มาฟังเสียงกันค่ะ เสียงดังไพเราะมากนะคะไม่ใช่งานตามท้องตลาดนะคะนี่เนื้อไม้ดีนะคะไม้อย่างดีเลยนะคะ ให้ลูกน้อยของเราได้สนุกนะคะเสริมพัฒนาการเด็กน้อย อันนี้สามารถเล่นเป็นตกปลาได้ค่ะตกปลาตกหมึกตกปึกตกปูนะคะ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีบล็อกมาให้นะคะมีแค่ชิ้นส่วนแล้วก็เบ็ดตกมานะคะอยู่ในชุดของมันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นบล็อกนะคะให้ลูกรู้จักว่าเป็นบล็อกรูปร่างต่างๆนะคะ ไม้เนื้อดีค่ะไม่มีเสี้ยนตำแน่นอนค่ะของดีอันนี้ก็เป็นรางรถนะคะรางรถรถสามารถวิ่งได้นะคะ
มันเอาไปหยอดไป
มีลูกบอลด้วยนะคะลูกบอลอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะลูกบอลด้วย ลูกบอลตั้งอยู่บนรางของเลโก้นะคะ อันนี้ก็เป็นรถ ปั้นจั่นใช่ไหมคะ
อาเจอ
ยี่ห้อของบูโยนะคะ อันนี้เป็นชุดครัวค่ะ
แม่ไหนก็
ชุดครัวเปิดได้จริงยกได้จริงผัดได้นะคะแต่ไม่มีไฟนะคะมีเครื่องปรุงมีตะหลิวนะคะมีทัพพี ไม้เนื้อดีค่ะ ต่อไปก็เป็นเลโก้ค่ะ มาทั้งลังเลยนะคะ มาทั้งกล่อง ชิ้นส่วนดีค่ะ เนื้อหนาค่ะ ไม่บางนะคะ ค่ะ ยกลังเหมือนกัน
แมงมุมลายตัวนั้น
จบท้ายด้วยการรีวิวกลองค่ะ
มันเห็นมันของวายเมื่อคน ความจริงมันถูกคน
พี่ต้นไทรและน้องต้นโพ
ร่วงลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งแหลกไปจากป่า มันวิ่งไกลขึ้นฟ้า มันวิ่งไกลขึ้นฟ้ามันลังมาทำใจลูกบ่าวลูกบ่าว
บายบาย สวัสดีครับของรีวิวแล้วครับ
จบเพียงแค่นี้ครับ